ว้าว ว้าว ไปไหน เลยล่มแล้ว ว้าว จะลงตัวอะไรขนาดนี้ มันลงตัวมาก เสียงก็เพราะ สีก็สวย โอ้โห เพื่อนเจอกันอีกแล้วกับแป้งผอมแห้งแต่แรงดี วันนี้พี่ตู้มากับอะไรเนี่ย Harley Davidson Dyna Fat Bob เพื่อนๆ โอ้โห สวยนะ ปี ปีอะไรวะ ลืมนะเพื่อนๆดูนี่ โอ้โห สวยๆเลย
อืม
เบาะแต่งมาแบบว่าเข้ากับสีรถมากเลยนะ
สวยมากอ่ะ
โอ้โหมีโม่ง มีไฟหน้า แอล อี ดี สองดวง
มีสปอตไลท์ด้วยนะ
นะ สปอตไลท์ข้างหน้านี้ใช่
นี่ไงข้างล่าง
ไม่ถ้าถ้าเปิดแล้วมันจะติดเลยปะ
ติดเลย
ไหนดูดิ
ก็หมุนหมุนนะ
หมุนตรงไหน ตรงนี้
ใช่
ตรงนี้เหรอ
เปิดเลย เห็นไหม
ใช่อะ
ติดพร้อมไฟหน้าเลย
เนี่ย แล้ว แล้วมันเป็น แล้วมันแบบว่าเป็นไฟขึ้นลงขึ้นลงปะ เนี่ย
ข้างบนเป็นไฟสูงไฟต่ำ
เนี่ยใช่
ใช่
โอ้โห สวยๆเลยนี่ แล้วไมล์สอง
อืม
ไมล์สองหมื่นโล นี่ แล้วเหมือนพี่แซกกดตรงไหนนี่แหละ มันจะปรับได้ว่าดูแบบว่าน้ำมันขับได้อีกกี่กิโลอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหโคตรสวยอะนะประกับนี่ ประกับก็มาแบบว่าหุ้มคาร์บอนมาแบบนี้
ใช่นี่สองข้างเลย
นะ ท่อ Vance and Hines Big Short โอ้โห
เลี่ยมเลยนะ
กองก็แต่งมา กล่องกล่อง เอส อะไรนี่แหละ
เอส เอ็น เอส เหรอ
นะ ฮะ
เอส เอ็น เอส เนี่ย
ใช่อ่ะ
ใช่
ใช่ใช่นะนี่ ไฟลงไฟหลัง ไฟหลังก็ แอล อี ดี เหมือนกัน สวยๆ ไหนลอง มันติดไหม
เบรกกำเบรกข้างขวา
มันต้อง มันต้องเปิดก่อนนะ
เปิดยัง ต้องเปิดก่อน
เปิดยัง ไงวะ
อืม
นี่ นี่ด่ะ
ลองดิลอง
เบรกข้างไหนเบรกข้างนี้
นั่นแหละ ขวา
โอ้ ไปกดสะไปไปซ้ายไป
กำยังอ้าว
ได้ยัง ไม่ได้เหรอ
ไม่เห็น
<laughs> เอาใหม่ไหม
กำเบาไปเฮ้ยไปต่อ
อ่ะนะเพื่อนๆมีที่จับโทรศัพท์โทรศัพท์ อ่ะ คันนี้ราคาไม่แรงเพื่อนสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น ใครสนใจซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด สาม หรือจะเข้ามาดูรถที่ร้านแซกวัยรุ่นทำกินก็ได้นะเพื่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะ